ทิศทางหนังไทยในยุคโควิดก็ตามหรือหลังจากเนี่ย ในภาวะแบบเนี้ยเนี่ยพี่ปัดมองยังไง
คือ เราต้องทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลย ในโลกของภาพยนตร์เนี่ย การดู การสร้างโดยเฉพาะพฤติกรรมการดูมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆ อย่างยิ่งมีภาวะโควิดเข้ามามันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากๆมันเกิดบริบทใหม่ ฉะนั้นบริบทใหม่ ของการดูหนังมันเปลี่ยน ตอนนี้มันเปลี่ยนทั้งโลกอ่ะอย่างเช่นว่า รูปแบบการดูหนังในโรงหนังความ อะไรนะสถิติ ข้อใหญ่สำหรับการดูหนังคือต้องไปดูที่โรงอ่ะอันนี้มันจะเริ่มลดลง แล้วสิ่งที่ทดแทนก็คือการดูผ่านสตรีมมิ่ง ไอแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยมันกลายเป็น ตัวเร่งทำให้คนเราโควิดทำให้แพลตฟอร์มนี้มันถูกเร่งเข้ามาทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรม ขนาด คนรักหนังอย่างผมเองเนี่ย ยังมีผลเลย เรารู้สึกว่า เราดูหนังน้อยลงหรือความอะไรขวนขวาย <laughs> ที่จะไปดูหนังที่โรงมันลดลงอ่ะ อย่างน้อยเราเริ่มที่จะเลือกบางเรื่องแล้ว ถ้าเมื่อก่อนเรื่องอะไรเข้าเนี่ยเราว่างเราดูทันทีในโรงแต่ทีนี้ไม่ได้ละต้องดูว่าเรื่องไหน ถึงอยากจะไปดูที่โรง หรือขนาดบางเรื่องนะไปถึงโรงหนังแล้วนะ แต่เวลาไม่ได้รออีกครึ่งชั่วโมงบางทีเรายังไม่รอเลย มันเปลี่ยนฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเกิดการพฤติกรรมคนดูหนังทั้งโลกมันเปลี่ยน แล้วก็ต้องกำลัง ตอนนี้ได้คาดเดาว่าหลังจากโควิดแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อมั่นว่า เมื่อโลกกลับไปเป็นภาวะปกติแล้วก็ตามอ่ะแต่พฤติกรรมการดูหนังในโรงมันเปลี่ยนแน่ๆ เพราะว่า ไอ้เรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การดูหนังผ่านแพลตฟอร์ม มันทำให้มันเปลี่ยนพฤติกรรมคน แล้วเปลี่ยนนับวันมันเกิดการแข่งขันในโลกของสตรีมมิ่งมันก็แข่งขันสูงขึ้นมันมีหลายหลายวิธีการมากๆที่จะดึงให้เราไปสนใจมัน แล้วก็ยังไงก็ตามผมว่าเปลี่ยนแน่ๆแล้วพอถึงหนังไทยก่อนภาวะอย่างนี้ก่อนโควิดด้วยอ่ะหนังไทยก็เจอภาวะวิกฤตหลายๆภาวะอยู่ ในก็มีปัญหาหลายๆเรื่องราวอยู่แล้วมาเจออย่างนี้เข้าไปยิ่งไปกันใหญ่เลย อย่างเช่นว่า หนังไทย ถ้าเทียบกับหนังนอกประเทศอ่ะที่ไม่ใช่บ้านเราน่ะหนังนอกประเทศยังชนะหนังไทยอยู่ จริงๆแล้ว ไอ้มุมนี้อ่ะที่เราจะดูว่าอุตสาหกรรมหนังแต่ละประเทศอ่ะมันเติบโตมากน้อยแค่ไหนอ่ะดัชนีตัวหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือหนัง local จะต้องชนะหนังนอกประเทศ เพราะว่า เพราะว่าทำไมหนัง local ต้องใช้หนังต่างประเทศเพราะว่า หนัง local มันอยู่ใน มันจะเข้าใจอารมณ์ภาวะจิตใจของคนดูในประเทศนั้นๆมากกว่าหนังต่างประเทศ เหมือนกับว่าเหมือนอาหารน่ะ เราถามคนไทยที่ว่า คุณรู้ว่าอาหารชาติไหนอร่อยกว่าอาหารไทย เออคุณต้องคุณกินอาหารไทยมาตั้งแต่เด็กอะรสชาติอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต่อให้คุณไปกินอาหารต่างประเทศ ชาติไหนก็ตามที่คุณว่าอร่อย สุดท้ายยังไงก็ตามอ่ะ คุณต้องมาฝังใจอยู่กับอาหารไทย เพราะมันคือรากเหง้าคือจิตวิญญาณเรา ภาพยนตร์ก็เหมือนกันอ่ะ มันจะมีภาพยนตร์ต่างประเทศประเทศไหนที่จะเข้าถึง ความรู้สึกเราได้เท่ากับหรือจิตวิญญาณได้เท่ากับหนังไทยด้วยกัน เพราะฉะนั้น หนังทุกประเภทหนังทุกประเทศมันจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีกับแต่ละประเทศ แต่ ประเทศที่อุตสาหกรรมหนังโตแล้วน่ะ หนังเขาจะทำเงินได้รับความนิยมมากกว่าหนังต่างประเทศโอเคฮอลลีวูดเนี่ยมันแทรกซึมไปทั่วโลกใช่ไหมทุกประเทศดูรอดูหนังฮอลลีวูดแต่อย่างประเทศเกาหลีเนี่ย เรารู้ไหมว่าหนังเกาหลีทำเงินอันดับหนึ่งนะ ทำเงินชนะหนังฮอลลีวูด หนังญี่ปุ่นอันดับหนึ่งทำเงินชนะหนังฮอลลีวูด นะหนังจีนไม่ต้องพูดถึงเลยหนังจีนยิ่ง นโยบายของประเทศอีกยิ่งทำให้ หนังจีนอันดับหนึ่งทำเงินมหาศาลมากกว่าหนังต่างประเทศ แต่หนังไทยเราอ่ะอันดับหนึ่งยังแพ้หนังฮอลลีวูด เนี่ยเป็นตัวบอกให้เห็นว่า อุตสาหกรรมหนังประเทศไหนเจริญเติบโตได้ไหมอยู่ที่ว่าหนัง มัน local ชนะหนังต่างประเทศหรือเปล่า แต่ถ้าวงการอาหารไทยอ่ะ อาหารไทยชนะอยู่แล้วใช่ไหมอันนั้นโอเคแต่หนังเรายังไม่ได้ถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นดัชนีหนึ่งที่เป็นตัวบอก ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวบอกว่า คน เรามีปัญหาเรื่องอะไรก็ว่ากันไปซึ่งไปเจาะนี้ก็มีคำตอบอีกเยอะเลยว่าปัญหาคืออะไร แล้วค่อยไปไล่แก้เอา อันนี้เป็นตัวที่จะบอกว่าในอนาคตหนังไทยเราจะไปเป็นไปยังไงใช่ไหมก็ ผมว่าจะยิ่งแย่กันไปใหญ่อย่างที่เรายังตราบใดที่เรายังไม่พัฒนาให้คนดูหนัง ได้พึงพอใจกับหนังไทยเรามากขึ้นมากขึ้น เราไม่ใช่ไปขอร้องให้คนไทยดูหนังไทยอันนั้นเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องเลย เราต้องทำให้คนเกิด เชื่อมั่นเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยดูกี่เรื่องกี่เรื่องก็สนุกอ่ะหนังไทยดู สร้างมา10เรื่องสนุกก็ 8-9 เรื่องอย่างเงี้ยหนังไทยชนะแน่ๆ เพราะว่าเรามีจิตวิญญาณเดียวกัน เหมือนอย่างที่ เวลาคุณทำอะไรก็ตามที่มันสัมผัสถึงจิตวิญญาณคนไทยได้คุณได้พลังแน่ๆอย่างเช่น อะไรนะ คนทำอีเวนต์เรื่องเกี่ยวกับระลึกความระลึกของไทยโบราณอะไรนะ ที่ ไม่กี่ปีหลังนี่มีมาทุกปีเลย เป็นอีเวนต์หนึ่งที่เกี่ยวกับโบราณอะไทยๆจำได้ไหม ที่แต่งชุดไทยไปเดินกันอะไปอะไรกันอะ
อะไรจำไม่ได้
อันนั้นแหละ ทำไมคนถึงแห่กันไป
อืม
หรือสถานที่ท่องเที่ยวบางที่ มันปรับวิถีอะไรพอสัมผัสจิตวิญญาณคนไทยได้คนไทยพร้อมที่จะให้มัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะฮะ ความเป็นไทยถ้าทำให้ดีมันโดนแต่ถ้ามามันเป็นอย่างนี้เพราะเรามันไม่ดีพอ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้ อนาคตไทยจะเป็นอย่างไรก็วิกฤต ของโลกนะฮะการเปลี่ยนแปลงของโลกส่งผล แล้วก็เรื่องของ คุณภาพตัวเนื้องานก็ส่งผล ถามว่าหนังไทยเป็นยังไงต่อไปก็ อะไรอ่ะ ก็ยังต้องรอดูกันต่อไปว่า เราสามารถพัฒนาตัวเองและแก้จุดด้อยของเราได้ไหมก็คือในเรื่องของคุณภาพของตัวงาน หนังที่ สนุกมันต้องให้มากกว่านี้ แต่ เราก็มีคนทำหนังรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นทุกปีแล้วนับวันยิ่งยุคนี้มีคนทำหนังออกมาหรือถ้ามองเป็นเรื่องเล่าก็จะมีที่ไม่ใช่หนังอย่างเดียวก็จะเป็นซีรีส์ ก็เหมือนกันหรือจะเป็น หนังสั้นหรือจะเป็น <coughs> คอนเทนต์ต่อให้เป็นคอนเทนต์ก็ตามผมก็มองเป็นเรื่องเล่าได้ตอนนี้มันมีเรื่องเล่าเต็มไปหมดเลยใครก็ทำหนังใครก็เล่าเรื่องคนเล่าเรื่องเต็มไปหมด ผ่านหลายๆรูปแบบ แม้กระทั่ง ไอ้พวก ไอ้ content creator หรือพวก YouTube Channel อ่ะ เป็นคนเล่าเรื่องไปหมดด้วยอาจจะต่างหลากหลายรูปแบบไม่ใช่เป็นหนังอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นเล่าเรื่องอะไรก็ได้แต่ใช้เทคนิคการเล่าเรื่องใช้เทคนิคการ เหมือนคล้ายการทำหนังอ่ะมาแล้วหลายคนประสบความสำเร็จ หลายคนประสบความแล้วกลายว่า แม้กระทั่งอาชีพอื่นๆก็ตามอ่ะ เป็นพระถ้าเป็นนักเล่าเรื่องก็จะโดดเด่นใช่ไหม เป็นทนายถ้าเป็นนักเล่าเรื่องก็จะโดดเด่น เป็นหมอถ้าเป็นนักเล่าเรื่องก็จะโดดเด่น เป็นร่างทรงถ้าเป็นนักเล่าเรื่องก็จะโดดเด่นเพราะฉะนั้น โลกยุคนี้มันยุคแห่งการเล่าเรื่อง ไอ้ social network มันทำให้ บริบทคนเปลี่ยน คุณจะเป็นอาชีพใดก็ตาม คุณต้องมีทักษะของการเล่าเรื่อง คุณต้องเป็นมีวิจิตรญาณของเป็นผู้กำกับ ตอนนี้แม่ค้าก็เป็นผู้กำกับได้ คนทำอาชีพอะไรก็เป็นผู้กำกับได้ คุณรู้จักถ่าย รู้จักตัดต่อ รู้จักเล่า ตรงนี้มันจะปรับเปลี่ยนทักษะ แล้วผมก็เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนให้ หนังไทยเรามันน่าจะพัฒนาขึ้นได้ อาจจะมีคนเก่งๆมาจากด้านอื่นๆมากขึ้นไปอีก ในอนาคตมันตอบ ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนได้ ไอ้เทคโนโลยีนะ หรือการเปลี่ยนแปลงของโลกอะ แต่หน้าเดียวกันมันก็เปลี่ยนแปลงทั้งโลกอะ ประเทศอื่นที่มันเหนือกว่าเรามันก็เหนือเราไปอีกอะ ถ้างั้นเนี่ย เราแย่กว่า เราจะดีขึ้น แต่อันอื่นมันก็ไปไกลอีก เพราะฉะนั้นการเราจะแซงดีขึ้นได้ ให้หนังไทยเราหรือว่าคอนเทนต์ไทยเรามันเติบโตขึ้นได้ มันต้องพัฒนาแบบ เต็ม speed อะ มากกว่าชาติอื่นๆหลายเท่าอะ
การใช้เงื่อนไขซอฟต์พาวเวอร์โดยที่ มีรัฐสนับสนุนหรืออะไร เพราะว่าหนังพี่ปัดเนี่ยก็ เป็นเค้าโครงเป็นต้นแบบของการใช้ซอฟต์พาวเวอร์หมายความว่า
อืม
มวยไทยก็ไปทั่วโลกจากหนัง
อืม
Tom-Yum-Goong หรือช้างหรือ
อืม อืมอืม
วัฒนธรรมจาก ท้องถิ่นที่สอดแทรกเข้าไปทำให้
อืม อืม
มุมมองต่างชาติได้ดูผ่านหนังแล้ว
อืม อืม
อยากมาสัมผัส
อืม
วิถีของ ประเทศไทยเมืองไทย อันเนี้ย มองยังไงในการที่ซอฟต์พาวเวอร์คือต้องมีอำนาจรัฐมีทุนมี
อืม คือ
หลายอย่างมาผสมในการดันหนัง
ใช่ ก็คือ ที่จริงแล้วหนังมันก็เป็นเครื่องมือ ก็เป็นอาวุธก็ได้เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการที่จะ สร้าง สร้างสร้างอะไรก็ได้มันทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น การสร้าง power นะโดยการใช้หนังมันก็เป็น soft power เพราะฉะนั้นไอ้แต่อาวุธเนี่ยมันก็มีอาวุธที่แหลมคมกับอาวุธที่ ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นการทำ soft power เนี่ย ก็โดยการทำหนังเนี่ยแหละเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละ หลายๆประเทศที่เขาใช้วิธีนี้ก็ได้ผลมาแล้วเหมือนเกาหลีที่เรายกตัวอย่างเป็นประจำ มันคือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้ผลมากๆเพราะฉะนั้น ของไทยเราถ้าจะเดินทางด้านนี้มันก็มาเจอปัญหาเรื่องของอุตสาหกรรมหนังไทยเหมือนกัน เรื่องเดียวกันเลยก็คือ เรามีจุดอ่อน ใหญ่มากก็คือเรื่องของบท เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ไอ้นี่ข้อนี้แหละ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเราพูดว่า บทหนังเนี่ย คือหัวใจของภาพยนตร์ใช่ไหม มันสำคัญมากคือว่ามันเป็นหัวใจ ถ้าเปรียบเสมือนร่างกายถ้าเป็นมนุษย์เราคนไทยเราเนี่ยเรากำลังป่วยที่หัวใจ ซึ่งเป็นจุดที่น่ากลัวมากๆเราต้องแก้โรคหัวใจเราให้ได้ให้หัวใจเรา มันแข็งแรงกว่านี้อันนี้คือปัญหาที่เราอยู่มันมานานเพราะฉะนั้นถ้าวัน เรากำลังมีปัญหาเรื่องหัวใจของมันอยู่แต่เราจะทำซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย อันนี้คือเหมือนที่คุณจะเอาคนป่วยออกรบอ่ะ มันยังป่วยอยู่ไม่ออกรบเนี่ยมันจะสู้คนที่แข็งแรงหรือคนที่ มีความพร้อมได้แค่ไหนเพราะฉะนั้น ซอฟต์พาวเวอร์เป็นแผนที่ดีแล้วต้องทำ แล้วทุกประเทศก็ต้องทำ ในโลกแห่งการสื่อสาร โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเชื่อมโลกหากัน การใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นอะไรเป็นยุทธศาสตร์มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่เราทำได้ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นนโยบายกับซอฟต์พาวเวอร์ ของรัฐบาลไทยเราอะเป็นการพูดที่ถูกจุดแล้วแหละแต่ ทำให้เป็นทำได้หรือเปล่า เรากำลังป่วยอยู่ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้น บางคนยังไม่รู้เลยว่าเราป่วยแต่รู้ว่าจะทำแล้วก็ทำแล้วก็มันก็ไม่ได้ผล แล้วก็หาคำตอบได้ว่าทำไมไม่ได้ผล เพราะฉะนั้น เนี่ยอันนี้คือคำตอบผมจะตอบว่าจะพูดยังไงมัน เราต้องเข้าใจด้วย นะฮะ